ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดวงดี สิบสอง ราศีครับ ราศีต่อไปเป็นราศีมังกรนะครับสำหรับเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มาดูกันว่า ดวงเรื่องการงานการเงินความรักและสุขภาพจะเป็นยังไงกันนะครับ ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งเตือนด้วยครับ บางคน บอกว่าไม่เห็นคลิปอาจารย์มาหลายปีแล้วนะครับ อาจจะเป็นเพราะไม่ได้กดกระดิ่งเตือนนะครับทำให้ YouTube ไม่ได้แจ้งเตือนเวลาออกคลิป ก่อนอื่น ชาวมังกรคือ เกิดมาแล้วนะครับ ในเวลาเกิดหรือเวลาตกฟากเนี่ยนะครับคำนวณออกมาแล้วนะครับ ลัคนาอยู่ที่ราศีมังกรนะครับ ดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวนะครับ ก็ทำให้ชาวมังกรจะเป็นคนทรหดอดทนเหมือนกับดาวเสาร์นะครับ จะเป็นคนขี้วิตกกังวลนะ เป็นคนซีเรียสเอาจริงเอาจังนะครับ <coughs> เวลารักใครก็รักแบบสุดหัวใจนะครับ เวลาโกรธเกลียดใครก็ <laughs> เต็มที่เหมือนกันนะครับ อาฆาตแค้นนะครับ ดาวเสาร์ดาวความโศกเศร้า ความเหน็ดเหนื่อยนะครับ คนที่ เกิดลัคนามังกรส่วนใหญ่มักจะทุ่มเทการทำงานอย่างเต็มที่ เนื่องจากอยู่กัมมะของดวงเมืองและดวงโลก มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานดีที่สุดในคน สิบสอง ราศีนะครับ ใครที่ได้ลูกน้องราศีมังกรไม่ต้องห่วงนะครับ ก็เรียกว่าเป็นราศี ที่ทรหดอดทนสู้งานนะครับ หนักเอาเบาสู้นะ ใครได้เจ้านายลัคนามังกรหรือราศีมังกรก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ เพราะเจ้านายเป็นคนขยันอดทนนะครับ รวยแค่ไหนก็ยังขยันนะครับ แก่ไปแล้วก็ยังทำงานอยู่นะครับ คนมังกรเนี่ย นะเขาเรียกว่าบางทีก็เรียกว่าบ้างาน <coughs> หน้าตาคนมังกรนี่เขาบอกว่ายิ่งแก่ยิ่งหล่อยิ่งแก่ยิ่งสวยนะครับนะ <coughs> เทียบกับคือหน้าตาเขาไปก่อนตั้งแต่วัยวัยเด็กแล้วนะครับ ไปก่อนเพื่อนนะครับ ดูหน้าตาอาจจะ ดูอายุเยอะกว่าในเพื่อนรุ่นเดียวกันนะครับ พออายุมากขึ้นกับหน้าตา เพื่อนอาจจะแก่แซงนะครับ <laughs> แก่แซงชาวมังกรนะครับ ชาวมังกรยังสตาร์ฟหน้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ <coughs> เชกเช่นเดียวกับคนมังกรเนี่ยนะครับ ก็เหมือนกับต่ายกับเต่าแข่งกันนะครับ มังกรอาจจะเชื่องช้าเหมือนกับเต่านะ แต่ไปเรื่อยๆ ไปไม่หยุดนะ แต่เพื่อนๆอาจจะเป็นเหมือนราศีอื่นลัคนาอื่นเนี่ยอาจจะเหมือนกระต่ายนะครับ ปวดพลาดรวดเร็วนะครับ แต่หมดแรงเร็ว นะ แข่งกันระยะยาวนะครับ วัดระยะแล้วมังกรจะผลสุดท้ายมังกรจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ บาง บางเพื่อนบางคนอาจจะประสบความสำเร็จไปก่อน แต่ตอนหลังก็ล้มเหลวนะครับ แต่มังกรนี่ค่อยๆสร้างฐานะมั่นคงขึ้นเรื่อยๆนะครับ มั่นคงขึ้นผลสุดท้ายก็แซงเพื่อนๆ ต่างราศีนะครับ เพราะเขาเป็นคนทรหดอดทนสู้ไม่หยุดนะทำไม่หยุด ราศีมังกรเป็นราศีที่ อึดถึกทนที่สุดใน สิบสอง ราศีนะครับ มาดูดาวประจำตัวนะครับ ดาวประจำตัวอยู่ตอนนี้ดาวประจำตัว เข้มแข็งนะครับ ถ้าดาวประจำตัวของชาวมังกรเข้มแข็งก็ทำให้บุญวาสนาดีมากขึ้นนะครับจะมีฐานะความเป็นอยู่ที่โดดเด่นนะครับช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่ มีความมั่นคงมีฐานะมั่นคงนะครับ เช่น เป็นเกษตรที่ราศีมังกรกับราศีกุมนะครับ ที่มังกรก็ทำให้เป็นคนทรหดอดทนสู้ชีวิตนะครับหนักเอาเบาสู้ ขยันทำงานนะครับ จริงๆเขาเป็นเจ้าเรือน ลาภะด้วยนะครับ แต่ช่วงหลังก็เรียกให้เพื่อนมาอยู่บ้านแทนเนื่องจากเจ้าชะตามีบ้านสองหลังที่ราศีกุมและกับราศี มังกรนะครับเอาราศีกุมให้เพื่อนสนิทนะครับ เขาเรียกว่าเพื่อนตายนะครับเห็นไหมคนมังกรเนี่ยเป็นคนรักเพื่อนฝูงนะครับยอมสละให้แม้กระทั่งบ้านของตัวเองเพื่อให้เพื่อนอยู่นะครับก็เลยให้ราหูอยู่แทนอยู่เรือนลาภะนะครับ เป็นเกษตร อยู่สองเรือนนะครับ โหรโบราณนะก็จะตีเป็นสองเรือน เป็นมหาอุดที่ราศีตุลนะครับมีอดีตนายกคนหนึ่งก็ที่ขยันทำงานกันนะครับ นะเป็นคนลัคนามังกรดาวประจำตัวเป็นมหาอุดที่ราศีตุลเรือนกัมมะเนี่ยนะครับก็ทำให้ขยันทำงานเก่งอดทนนะครับ ประสบความสำเร็จสูงนะตำแหน่งราชการก็สูงสุดขึ้นขึ้นถึงพลเอกเป็นผบทบนะครับ ต่อมาก็ได้เป็นนายก นะ อุดมหาจักรนะครับอยู่ที่ราศีพฤษภในเรือนปุตตะนะครับถ้าอยู่ดาวประจำตัวเป็นมหาจักรอยู่ตรงนี้ก็ทำให้คนขยันกระตือรือร้นนะครับ แต่ก็อาจจะมีทุกข์เกี่ยวกับเรื่องลูกหน่อยนะครับ เสาอยู่เป็นห้ากับลัคนาถือเป็นดวงร้าวนะครับ รวิภุมมะทั้งโสราปัญจลัคนาพุธเก้าจันทร์กับชีวาเป็นแปดสุขเจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์นะมักจะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเกี่ยวลูกหลานบริวารหรือลูกน้องนะครับแต่ก็ถือว่าเจ้าชะตาขยันขันแข็งนะครับสู้เพื่อลูกนะ สู้เพื่อลูกน้องบริวารนะครับ ที่ก็ล่าเริงเข้าไปคลุกคลีไม่ถือตัวนะครับชาวมังกรอยู่ตรงนี้ ลุยกับลูกน้องนะ กินอยู่ ด้วยกันนะครับไม่ได้ถือตัวนะครับทุ่มเทเต็มที่กับลูกน้องบริวารนะครับ เป็นมหาจักร มหาอุดมหาจักรราชาโชคที่ราศีพิจิกนะครับ ถ้าเป็นราชาโชคเนี่ยเจ้าชะตาขยันหาโชคลาภนะมักจะหาโชคหาลาภได้มาแบบง่ายๆรายได้ดีนะครับ ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสนะครับ แต่ถ้าดาวประจำตัวอ่อนแอเป็นประเกษตรอยู่ที่ราศีกรกฎนะครับหรือเป็นนิจ ที่ราศีเมษเนี่ยนะครับ เป็นนิจอยู่ที่พันเป็นประเกษตรอยู่ปัตตนิแปลว่าเป็นฝ่ายที่ยอมไม่ค่อยถือตัวนะครับก็อาจจะไม่ค่อยขยันขันแข็งสู้ชีวิตเท่าไหร่นะครับถ้าดาวเป็นนิจหรือเป็นประเกษตรเนี่ยนะครับ บางคนก็อ่อนแอนะครับยอมทุกอย่างยอมคู่ครองคนรักยอมคู่ค้าหุ้นส่วนถูกเอารัดเอาเปรียบเหมือนกันนะครับ ถ้าดาว ประจำตัวดาวเสาร์เป็นนิจอยู่ที่ราศีเมษล่ะครับเป็น อยู่ตรงนี้ก็ถือว่าในเรือนพันธุนะครับก็แปลว่า ตำแหน่งหน้าที่การงานก็อาจจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่เหนื่อยเกี่ยวกับครอบครัวนะมีความทุกข์เกี่ยวกับครอบครัวนะอาจจะ ไปพึ่งพาอาศัยพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่มีบ้านมีรถก็อาจจะ เป็น บ้านราคาไม่แพงมากนะครับ แต่จริงๆแล้วดาวประจำตัวถึงแม้จะเสียแต่ถ้าดาวพฤหัสดีดาวพฤหัสดวงเดียวก็คุ้มโทษคุ้มภัยนะครับก็ช่วยชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นทุกด้านนะครับ โหรโบราณบอกว่าดาว อื่นเสียหมดดาวพฤหัสดีดวงเดียวก็ทำให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จได้นะครับต่อไปดูดาวประจำตัวจรเสาจรนะครับเข้ากระดุมพระก็แปลว่า ช่วงที่ผ่านมานะครับตั้งแต่มีนาปีหกหกไปถึงพฤษภาหกแปดเนี่ยนะครับเจ้าชะตาก็ขยันขันแข็งหาเงินนะครับทุ่มเทการทำงานหาเงินอย่างเต็มที่นะครับ คิดแต่เรื่องการหาเงินอย่างเดียวนะครับชาวมังกรไม่คิดอย่างอื่นเลยนะครับ คิดหาเงินสร้างฐานะสร้างครอบครัวนะครับ ดาวกระดุมพระไปอยู่สหัชชะก็แปลว่าไปติดต่อวิ่งเต้นหาเงินหาทองกับเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องเช่นเป็นตัวแทนนายหน้าค้าขายต่างๆเนี่ยนะครับขายประกันขายบ้านขายที่ดินเจ้าเรือนสหัชชะไปอยู่พันธุนะครับบางคนก็เป็นนายหน้าพันธุแปลว่าบ้านที่ดินรถยนต์นะครับเป็นนายหน้าขายบ้านก็ได้นะครับ หรือช่วงนี้ชาวมังกรมีแนวโน้มที่จะขายบ้านขายรถยนต์หรือที่ดินได้นะครับหรือบางคนก็อาจจะซื้อใหม่นะ ไปดูเรื่องการงานนะครับในช่วง สองสามปีที่ผ่านมา ชาวมังกรเจอมรสุมเยอะหน่อยทั้งเรื่องส่วนตัวครอบครัวการงานนะครับดาวทำมุมปะทะขัดแย้งกับลัคนาดาวบาปเคราะห์ใหญ่นะครับ ส่วนวัยเรียนก็ยังไปได้อยู่นะวัยเรียนก็การเรียนการศึกษาก็ยังไปได้ดีนะครับดีต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ happy กับการศึกษาเราเรียนนะครับจะสอบเรียนต่อหรือสอบเข้าทำงานก็มีเกณฑ์จะสอบได้นะครับ มาดูวัยทำงานนะครับ ตั้งแต่เดือนมกราคมไปเนี่ยนะครับการงาน ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเก้าโชคดีจากงานนะครับงานก็มาเยอะแต่เป็นงานที่ไม่ค่อยมั่นคงมากนักนะครับนะ <coughs> ช่วงปลายเดือนการงานดีขึ้นมั่นคงมากขึ้นนะครับ แต่ระวังลูกน้องลูกหลานทำให้การงานเสียหายนะครับ เพราะดาวกันดาวกัมมะเป็นนิดนะครับพอเข้าช่วง ยี่สิบ มกราคมดาวการงานเป็นมหาจักรนะครับนะ เป็นมหาจักรก็แปลว่าการงานมั่นคงมากขึ้นนะครับ ชาวมังกรจะทุ่มเทการทำงานอย่างเต็มความสามารถนะครับทำให้การงานคึกคักเข้ามามากเป็นพิเศษนะครับ ช่วงนี้ แต่ก็ระวังนะครับถูกนินทาว่าร้ายถูกคู่แข่งนะใส่ร้ายป้ายสีนะครับ ดาวอยู่วินาศเยอะในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ทำลายชื่อเสียงเครดิตนะต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะฮะถ้าไม่จำเป็น มาดูเรื่องการเงินเดือนมกราคมเนี่ยการเงินยังหมุนเวียนดีนะครับ ดาวการเงินคือดาว ราหูนะครับอยู่สหัชชะดาวการเงินก็ยังหมุนเวียนดีนะ สหัชชะแปลว่าหมุนเวียนก็ได้นะครับ นอกจากนี้ดาวการเงินยังสัมพันธ์ดีกับลัคนาดวงยังได้ องค์อุดมเกณฑ์นะครับ นะ ดวงได้องค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์จากดาวพฤหัส กับดาวราหูนะครับอัมพุเกณฑ์อัมพุอุดมเกณฑ์ก็ทำให้การเงินมั่นคงมากขึ้นนะครับ อุดมเกณฑ์แปลว่าอุดมสมบูรณ์เรียกว่าดวงเศรษฐีนะครับ เดือนกุมภาพันธ์การเงินโชคลาภรายได้ดีมากนะครับชาวมังกร ดวงได้องค์เกณฑ์อย่างที่ว่าเนี่ยนะครับได้ปฐมเกณฑ์ด้วยนะฮะได้ อัมพุอุดมเกณฑ์อัมพุเกณฑ์นะฮะ ก็โดดเด่นมากครับเดือนกุมภาพันธ์การเงินหมุนเวียนดีมากนะครับ บางคนจะได้ทรัพย์สินเงินทองจากการซื้อขายบ้านรถยนต์หรือที่ดินนะครับบางคนจะได้ธุรกิจจากครอบครัวอย่างเช่นพ่อแม่ อยากจะเลิกทำละยกธุรกิจให้ลูกให้เจ้าชะตาเขาไปทำธุรกิจต่อนะครับไปดำเนินการต่อนะครับ บางคนก็อาจจะได้รับมรดกที่เป็นบ้านหรือเป็นที่ดินจากพ่อแม่ก็ได้นะครับ บางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ทำให้มีเงินเดือนเพิ่มขึ้นนะครับทำให้รายได้มากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ บางคนโชคดีได้โชคลาภนะจากการเล่นหุ้นเล่นหวย นะ หรือโชคดีจากการลงทุนก็ได้นะครับ ปลายเดือนมกราคมเนี่ยดาวชุมนุมกัน ดาวโชคลาภมาทับตัวด้วยนะครับช่วงเดือนกุมภาพันธ์ดาวโชคลาภเป็นมหาอุทธับลัคนาโอ้โหดาวคู่มิตรนะคู่มิตรใหญ่ ถ้าดาวคู่มิตรใหญ่อื่นๆสัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับก็มีโอกาสได้โชคได้ลาภนะครับ นะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ เช่นดาวอาทิตย์เป็นมิตรกับครูจันทร์โสมตรูพุธนงยาวศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาราหูกับเสาร์เป็นมิตรต่อกันนะครับอย่างเช่นใครมีดาวอาทิตย์เล็งกับดาวพฤหัส ดาวเสาร์เล็งราหูหรือทับราหูนะครับนะราหูจรมาทับเสาหรือเล็งเสาเนี่ยนะครับมีโอกาสได้โชคลาภ ฟุกฟุกครับ แล้วก็ลองซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบนะครับ มีโอกาสถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เหมือนกันนะครับ ทะเบียนรถทะเบียนบ้านหรืออายุพ่อแม่นะครับ <coughs> มาดูเรื่องความรัก คู่ครองนะครับเดือนมกราคมความรักยังไม่เด่นมากนักนะครับ ดาวพระศุกร์อยู่วินาศนะ ดาวแห่งความรัก เดือนกุมภาพันธ์ดาวพระศุกร์ทับลัคนาเสน่ห์แรงเลยทีเดียวนะครับมีคนเข้ามารักมาชอบเยอะนะครับชีวิตช่วงนี้ก็มีคนเข้ามาเยอะก็ได้นะ ชื่อเสียงเกียรติยศโดดเด่นนะครับ เมื่อชีวิตประสบความสุขความสมหวังแทบทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรักนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้เด่นมากครับ บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะทำให้มีเสน่ห์ ต่อเพศตรงข้ามนะครับอย่างว่าคนเป็นใหญ่เป็นโตประสบความสำเร็จนะเพศตรงข้ามใครๆก็อยากเข้าหานะครับ แต่ก็ระวังเรื่องเอ่ออุบัติเหตุนะครับมาดูเรื่องอุบัติเหตุกันนะครับเดือนมกราคมก็ไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับสุขภาพพอเข้าเดือนกุมภาพันธ์ก็ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุนิดนึงนะครับดาวคู่อุบัติเหตุมาทับลัคนานะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ อาจารย์พยายามทำมาห้าปีแล้วนะ เก้าหมื่น มาห้าปียังยังไม่ขึ้นถึงแสนนะครับนะไม่กระเตื้องเลยแต่เดือนสองเดือนมานี้เริ่มเริ่มกระเตื้องขึ้นแล้วนะครับ ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับพร้อมกดกระดิ่งเตือนนะครับ ใครสนใจดูดวงอาจารย์ณัฐการตอนนี้ยังลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดครึ่งราคานะครับสู้ปัญหาโควิดสู้ปัญหาเศรษฐกิจไปด้วยกันนะครับหรือใครเดือดร้อนจริงๆก็ดูให้ฟรีนะครับ ที่ผ่านมาก็ดูให้คนฟรีไปเยอะ บางทีแถม ช่วงที่มีตังค์ให้เงินด้วยนะครับคนเดือดร้อนบางคนไม่มีเงินค่ารถกลับบ้านนะครับช่วงโควิด ให้คนละห้าร้อยคนละพันสองพันนะ ตอนนี้หมดแล้วล่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เคย คนดูดวงเยอะพอมีตังค์เก็บนะ แล้วก็บอกหวยคนถูกเยอะคนก็โอนมาร่วมทำบุญนะครับก็เป็นกองทุนไว้ช่วยเหลือลูกศิษย์ โอเคนะครับ ติดต่ออาจารย์จองคิวนะครับได้ที่แอดไลน์นะครับแอดขึ้นต้นด้วย at sign nat astro นะครับ at sign nat astro n a t a s t r o หรือเข้าไปดูที่ปกคลิปก็ได้นะครับ กดเข้าไปดูรายละเอียดที่ปกคลิปนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ เจ็ด สอง เก้า สอง เก้า ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ เจ็ด สอง เก้า สอง เก้า นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังนึกคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สำเร็จสมหวังมั่งมีสีสุขทุกคนครับสวัสดีครับ